วันนี้จะทำน้ำ
สวัสดีครับลุ่งต่อพากินมาตามมาเที่ยวกับป้านา วันนี้เมนูครัวแบบบ้านๆป้านาจะทำอะไรเอ่ย
ลุงต่อให้ทำปลาร้า
ไม่ใช่ลุงต่อให้ทำ <laughs> นี่ทำอะไร
ทำไอ้ปลาร้าทรงเครื่อง
ทำ ปลาร้าทรงเครื่องใส่อะไรครับเอาตักช้อนมาให้ดูนี่ตักมาให้ดูนี่นี่
ตะไคร้
โอเคข่าตะไคร้
ข่า หัวหอม
ต้นหัวหอมครับ
แล้วก็มีกระชาย
กระชาย
แล้วก็มีพริก
พริก
ขี้หนูทุบหน่อย
ขี้หนูทุบหน่อยครับ
ให้เพื่อให้เผ็ด
ใส่ลงไปครับ เราต้มกะทิลงไปครับ เมื่อกี้เราใส่อะไรบ้างนะครับ
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็
หอมหัวหอมแดง
หอมแดงแล้วก็เราจะใส่นี่แหละครับ
นี่น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าเราก็ต้มแล้วเรากรองไงเพื่อไม่ให้มีก้าง
ต้มแล้ว กรองแล้ว ครับ นี่ก็สูตรแบบบ้านๆนะครับต้ม ทำปลาร้าทรงเครื่อง สูตรลุ่งต่อกับป้านา เห็นมีแฟนเพจของป้านาเขาบอกว่า อยากดูสูตรนะครับ ก็เลย ขอร้องให้ป้านาช่วยทำ ปลาร้าทรงเครื่องให้ดูหน่อย แค่นี้ก็กลิ่นหอมแล้วครับ หอมหอม กลิ่นหอมมากเลย จะได้ แล้วก็เรามีเตรียมนี่ไว้เลยครับ
เดี๋ยวใส่ด้วยใส่ปลาดุก
ใส่ปลาดุกก่อนใช่ไหมครับ
ใส่ปลาดุกแล้ว
ปลาดุก
ใส่มะเขือ
เราก็ซื้อเนื้อปลาดุกมาแล้วก็มีมะเขือ เปราะ แล้วก็มีพริกหยวก แล้วก็มี หน่อไม้ แล้วก็ ถั่วฝักยาวครับตัดมา จากข้างบ้านครับ
อันนี้ปลา
อันนี้น้ำเริ่มเดือดก็เราก็ใส่
ใส่ปลาไม่ต้องคนนะ
ปลาดุกไปลงไป ไม่ต้องคนนะครับ เดี๋ยวเนื้อจะเละ ก็ไม่มีอะไรมากครับนี่แหละครับทำง่ายๆวิชาการไม่ค่อยมี <laughs> เราคุยกัน นี่ครับดูป้านาทำ
เตาไม่ดีนะวันนี้ไฟแรงหน่อย
<laughs> ไฟแรงหน่อย อุ้ยหอมหอมนะครับ ดูดิ หอมหอม
แล้วเราก็จะใส่มะเขือ
ตอนนี้เราก็จะใส่มะเขือลงไปครับ กลิ่นหอมมากเลยครับ ป้านาสุดยอดอ่ะ วันนี้ได้กินของอร่อยอีกแล้ว นี่ครับปลาร้าทรงเครื่อง
แล้วอันนี้จะมี
อันนี้ก็
เดี๋ยวรอให้มะเขือสุกก่อน
รอให้มะเขือสุกก่อนนะครับ ดูป้านา ลุงต่อให้กำลังใจ
อันนี้ก็เราจะใส่เนี่ย
ใส่อะไรครับ หน่อไม้
หน่อไม้
ใส่หน่อไม้ลงไป
แล้วก็ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว
ใส่หมดเลยพริกหยวก
พริกหยวกใส่พริกหยวกลงไปครับ อย่าลืมนะครับขั้นตอนแค่นี้เอง ต้มน้ำปลาร้าแล้วกรองใส่ผัก ผักก็ เดี๋ยวจะเขียนสูตรเอาไว้นะครับ นี่ครับแล้วมันก็รอสุกนะครับ ปลาดุกก็อย่าคนนะครับเดี๋ยวจะเละ
แล้วมันจะขาวด้วยถ้าคน
ถ้าคนจะขาวด้วย นี่ครับ เป็นไงกินออก หอมมากเขาบอกหอมมาก รอสุก
พอผักสุกก็สุกแล้วเพราะปลาเริ่มสุกแล้ว
ปลาเริ่มสุกแล้วเห็นเนื้อปลาไหม ปลาเริ่มจะสุกแล้ว
<laughs> ขนาดน้อย
ปลาร้าทรงเครื่อง
เดี๋ยว
ครับใกล้รอนิดนึง ตอนนี้ก็จะชิมครับ อร่อยอร่อย
เติมเกลือไหมเค็มไหม
เติมนิดนึงครับ
อันนี้เขาจะใช้เกลือเขาจะไม่ใช้ น้ำปลามันจะคาว
อ๋อ จำไว้นะครับเขาจะใช้เกลือไม่ใช้น้ำปลานะครับ เพราะมันจะคาวใส่ นิดนึง โอเคแล้วน้ำปลาร้าหอมมากเลย จะสุกแล้วครับ คนอย่าให้โดนเนื้อปลานะครับป้านาบอก เดี๋ยวเนื้อปลามันจะเละ รอให้
ตอนนี้ผักสุกแล้วล่ะผักสุกแล้ว
ผักสุก
แล้วก็
ป้านาชิมเลย ชิมรสสักนิดนึงครับ โอเคไหม
เค็มนะ
โอเค อย่าคนแรงนะครับเนี่ยแค่นี้เอง รอมะเขือสุกหน่อย มันก็จะเป็นปลาร้าทรงเครื่องที่สุดยอด
ถ้าคนกินเผ็ดก็ใส่พริกขี้หนูไปเยอะๆ
ใส่พริกขี้หนูไปเยอะนะครับคนกินเผ็ด แล้วเราก็จะมาเตรียมนี่นะครับ
อันนี้ดู
ผักข้างเคียงนะครับวันนี้ลุงต่อก็มีแค่ แตงกวากับ มะเขือ แค่นี้ครับเดี๋ยวเราก็ตักนี่เลยปลาร้าทรงเครื่องมาใส่นี่ นี่ครับปลาร้าทรงเครื่องเสร็จแล้วครับ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้แล้วเราก็ตักใส่ถ้วยครับนี่ ว้าบ ว้าบนี่ป้านา นี่ครับปลาร้าทรงเครื่อง ฝีมือป้านาครับ ครัวแบบบ้านๆครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยโทษลุงต่อคนเดียวนะครับ น้ำเยอะเลย โอ้โหน่ากินมากครับ โอเคพอละ ป้านายก ป้านาครับ ยกถ้วยโชว์นะ ยกถาดโชว์นี่ครับ ปลาร้าทรงเครื่องครับฝีมือป้านา
ทำแบบบ้านๆทำแบบง่ายๆค่ะ
ครัวแบบบ้านๆนะ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับลุงต่อก็จะทำอาหาร ลงอาทิตย์ละครั้งนะครับถ้าทำได้นะครับ ก็อย่าลืมติดตามอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ลุงต่อนะพากินมาทำมาเที่ยวแล้วครับ ก็พยายามทำ เท่าที่ทำได้นะครับ ปลาร้าทรงเครื่อง หิวหิว เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับป้านาบ๊ายบาย